บราวนี่คุกกี้ คลิปนี้จะมาบอกเคล็ดลับทำยังไงให้หน้าแตก เนื้อหนึบแล้วก็กลมสวยนะครับ เริ่มจากตีไข่แล้วก็น้ำตาลให้ขึ้นฟูขาวแบบนี้เลย จากนั้นใส่ช็อกโกแลตละลายกับเนย คนผสมให้เข้ากันอีกครั้งหนึ่งนะครับ คนเยอะๆเลยครับ คนให้ขึ้นเงาแบบนี้เลย จากนั้นก็ร่อนแป้งผงโกโก้ผงฟูลงไป คนผสมให้เข้ากันอีกครั้งหนึ่ง เคล็ดลับก็คือคนเยอะๆครับ คนไปเลยครับ คนๆๆๆๆคนจนมันขึ้นเงาเลยนะครับ เราจะไม่ใช้เครื่องตีนะ คนเอาอย่างเดียว จากนั้นก็ใส่ถุงบีบ ถุงบีบก็คือใส่หัวบีบวงกลมเบอร์ประมาณเบอร์สิบสอง อุณหภูมิก็คือประมาณ ยี่สิบสี่ถึงยี่สิบห้า องศานะครับ ก็คือไม่ร้อนหรือไม่เย็นเกินไป บีบใส่ถาดที่เราวงกลมเอาไว้ก่อนนะครับ มันจะได้กลม ก็บีบให้เขาพูนๆนิดหน่อยนะครับ อย่าให้เขาแบนเกินไป เราจะนำเข้าอบนะครับที่ไฟหนึ่งร้อยสิบองศา ไฟบนล่าง เปิดพัดลมด้วย อบใช้เวลาประมาณ สิบถึงสิบสอง นาที เมื่อครบเวลาแล้วเนี่ย คุกกี้เขาก็จะแตกฟูในเตาเลยนะครับ เขาจะพองในเตาก่อน จากนั้นนำออกจากเตาเนี่ยกระแทกถาดอีกครั้งหนึ่ง เขาก็จะยุบลงนะครับ แล้วก็แตกมากขึ้นกว่าเดิม